อำเภอหลังสวน เป็นอำเภอที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากร มีวัฒนธรรมและประเพณีที่หลากหลาย โดยประเพณีที่เด่นๆของอำเภอหลังสวนนั้น ก็คือประเพณีแห่พระแข่งเรือ แถมยังมีการปลูกผลไม้ เช่น ทุเรียน มังคุด เป็นต้น เอกลักษณ์อำเภอหลังสวน อำเภอหลังสวน มีสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ที่บ่งชี้ถึงความเป็นชาวหลังสวน นั่นก็คือประเพณีแห่พระแข่งเรือ ซึ่งมีเพียงที่เดียวในโลก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ชาวบ้านเกิดความสนุกสนาน ครื้นเครงกันในวันหลังจากออกพรรษาค่ะ การแข่งขัน ลักษณะของการแข่งขันจะประกอบไปด้วยฝีพายจำนวน สามสิบถึงสามสิบสอง คน โดยลักษณะของการนั่งจะนั่งกันเป็นคู่ๆ ยกเว้นนายหัวเรือและนายท้ายเรือ ร่วมร้อยเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว ประเพณีวัฒนธรรมลุ่มแม่น้ำหลังสวน ที่ผู้คนจากหลากหลายต่างหลั่งไหลมาเที่ยวชมการแข่งขัน ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น พระองค์ได้เสด็จมาประพาสที่หลังสวน ที่มีการยกฐานะเป็นเมืองชั้นจัตวา ขณะที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสหลังสวนนั้น มีเรือนำเสด็จสองลำคือ เรือมะเขือยำและเรือสีนวล จากข้อมูลที่ปรากฏทำให้เป็นหลักฐานสำคัญว่าหลังสวนมีการแข่งเรือมาอย่างยาวนาน การจัดประเพณีแห่พระแข่งเรือนั้น มักจะเริ่มขึ้นในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด เนื่องจากเป็นวันออกพรรษาของทุกปี โดยชาวพุทธจะตักบาตรเทโวกันที่วัด เนื่องจากในสมัยก่อนนั้น วัดตั้งอยู่ริมน้ำ พาหนะที่สำคัญในการดำรงชีวิตของคนสมัยก่อนนั่นก็คือเรือ หลังจากที่ชาวบ้านทำบุญตักบาตรที่วัดเสร็จแล้ว มักจะต้องมีงานรื่นเริงเพื่อเป็นการผ่อนคลายความเครียด โดยในสมัยนั้นมีการใช้เรือเป็นยานพาหนะ อาจจะก่อให้เกิดการแข่งเรือกันเกิดขึ้น จากกิจกรรมเพียงแค่ผ่อนคลายความเครียดในสมัยก่อนนั้น ส่งผลสู่การเป็นวัฒนธรรมแห่งลุ่มแม่น้ำหลังสวน และประเพณีแห่พระแข่งเรือในปัจจุบันนี้ ก่อให้เกิดวัฒนธรรมและประเพณีที่มีคุณค่าต่อชาวหลังสวนเป็นอย่างมาก ด้วยลักษณะการแข่งขันจึงเป็นเหตุให้แต่ละหมู่บ้านต้องมีการขุดเรือโดยใช้ไม้ที่มีลักษณะใหญ่ ความยาวของลำเรือประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า เมตร โดยอาจจะใช้ไม้ตะเคียน หรือไม้ที่มีลักษณะสูงใหญ่ที่เหมาะสำหรับแก่การขุดเรือ กติกาการแข่งขัน ในปัจจุบันแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ สามสิบ ฝีพาย และ สามสิบสอง ฝีพาย กำหนดระยะการแข่งขัน ห้าร้อย เมตร โดยเรือลำไหนที่นายหัวสามารถปีนโขนขึ้นคว้าธงได้ก่อน จะเป็นฝ่ายชนะ